เมื่อกี้ติดงานไปเอารถเครื่องให้ คนคอดำไปส่งก๋วยเตี๋ยวให้ยัดแม่พูดไม่ทันจบ กำลังด่าแม่พันธุ์แก่สุดของนาคแลนด์ แล้วก็ยัดแม่ส่งทางจิตสัมพันธ์มาจิตสัมผัสพันธ์มาที่กูแบบว่า ให้กูโชว์ปืนทุกวันเลยปืนพันดวงอาทิตย์ฆ่าพันชีวิตที่เคยฆ่าอีนาคแนบมาได้อะ อยากเห็นหรือเปล่าปืนฆ่าพันชีวิตฆ่ายัดแม่แม่พันนาคแลนตัวแก่สุดได้อะ อยากเห็นหรือเปล่า ยัดแม่พวกหมายัดแม่ไอคอแลนนี่ส่งทางจิตสัมผัสพันแบบ ลุกเล้ากูเหลือเกินยัดแม่ คนขี้เกียจเล่นอยู่แม่งยัดแม่เขม่าดินปืนนู่นนี่นั่นยัดแม่กูต้องอาบน้ำอีก ชอบยิงยัดแม่แบบว่ากวนประสาทอะ กูด่าอีหน้าอีเท่านาคแน่นะเพราะว่ามันเอาร่างคุดกูไปใช้นะทำเปรตทำแบบว่าสู้คนเยอะมากขึ้น ยัดแม่ตายเพราะปืนกระบอกนี้นะกูให้ดูนะ นี่กระบอกนี้ ซองเดียวกูตอนเด็กๆ เขม่าฆ่าพันชีวิตพันดวงอาทิตย์ กระบอกนี้ยัดแม่ตาย ยัดแม่ไปขยายร่างหน้าแท้ตนเองแบบว่าร่างแท้ตนเองแบบตัวใหญ่ๆยัดแม่ตายดึกตายกับไอ้อันเนี้ย ตายสิ้นยัดแม่ ป่วยตาย ร่างเน่า ยัดแม่ อวยยัดแม่มีลูกชายอยู่ตัวเดียวยัดแม่อวยแบบทำเปรตแบบยัดแม่แบบ ยัดแม่ทำคนเก่งนะก็ยัดแม่โดนยิงเหมือนแม่มึงอะระวังนะ กูไม่ใช่ไอ้กุดคอแรงนะไม่ใช่ไอ้อินแบบว่าไอ้ที่ไอ้เหี้ยอะไรนั่นนะไม่ใช่ไอ้กรอมไม่ใช่ไอ้กรอนไม่ใช่ไอ้พิชัยนะ กูเตรียมนะ กูไม่ใช่ไอ้พวกหมายัดแม่ลูกมุสังพวกนั้นนะ ไอ้พวกหมายัดแม่นั่นนะยัดแม่ลูกดงแลน ยัดแม่ทำเป็ดดับแบบว่าให้เก็บลูกชายเขาไว้ยัดแม่นะ ลูกพวกมึงแม่งสกปรก ทำไมไม่เก็บไว้เองยัดแม่ไปเอาคลิปมาดูที่เขาเป็นหลักเย็ดอะยัดแม่ มึงพอจะเข้าใจไหมแบบว่า โขแลนแลนโพงแล้วก็นาคแลนน่ะยัดแม่คือว่า เซลล์พันธุ์มันเหมือนกันในน้ำหีน้ำดอยัดแม่มันอยู่ยัดกันได้แบบยัดกันสกปรกได้ทุกวันเดี๋ยวมึงพามาคุยอะไรที่ใหญ่สุด ไอ้สัตว์ เดี๋ยวส่งจริงแม่งหมดเลยเดี๋ยว ไอ้สัตว์คอดำนี่ อารมณ์ไม่ดีอยู่นะ ไอ้พวกเปรตนี่ก็ยัดแม่แบบว่าควบคุมแบบว่า ลุกเล้าเหลือเกินยัดแม่มันชอบแต่ปืนยัดแม่ต้องไล่ยิงสักวันยัดแม่นะ ซาเปรตสักทียัดแม่ อารมณ์ไม่ดีนะ ยังเก่งนะยัดแม่นะ ระวังนะ ยัดแม่แม่งชอบจริงๆเลย ยัดแม่แม่งชอบแต่ปืนชอบแต่ร่างกูยัดแม่ชอบเอาร่างกูไปใช้แล้วยัดแม่สู้มากขึ้นเล่นปืนได้ยัดแม่เล่นปืนแรงๆได้ชอบจริงเลยพวกหมายัดแม่เนี่ยไอ้คอแลเนี่ย หน้าแล้วหน้าตบแม่มันนี่ยัดแม่แม่มันอีมุสังอีด้วงแลนนี่ยัดแม่นี่หน้าส่งคนไปยัดแม่ยิงหัวแม่มันนี่ตัดคอแม่มันอีกทีนึง ซาเปรตทียัดแม่ ไอ้สัตว์ ทำความเข้าใจใหม่นะ ยัดแม่เอามากวนแม่กูแบบทำแม่ให้แม่กูตกต่ำนะแม่กูเหปกพันปกแท้นะ อยู่ชั้นสวรรค์สูงสุด หายัดแม่หาคนแลนมาอีกแบบว่าเก็บมันไว้เย็ดหน่อยแบบว่าในทำนองแบบว่าจะตบหัวและลูบหลังกูนะอีนักแน่มันยัดแม่ต้องโดนแรงๆอีเปรตนั้นต้องโดนอีกทีนึง ต้องโดนยิงอีกยัดแม่ มันมีลูกชายหัวยิ่งของมันนะยัดแม่ไล่ยิงได้ทุกวันเลยนะยัดแม่ไอ้นักแล้วนั่นนะ ตัวมันอย่างเนี้ยตัวยาวๆเนี้ย พฤติกรรมพันชีวิตของพวกแม่งก็ตัวยาวๆเนี้ย คอแลนน่ะคอดำๆอ่ะดำเต็มพันน่ะ พอจะเข้าใจไหม ว่าคนเซลล์พันหนังแลน่ะเย็ดแม่แบบว่าขวนหรือยิงหรือเอาเหี้ยอะไรจากเซลล์พันตนกูเนี่ย แม่งเอาไปทำพวกแม่งนะเย็ดแม่พวกแม่งตายทุกวัน เข้าใจไหม เข้าใจไหมคนดูอะ ยัดแม่แล้วไอ้ตัวแบบว่านาคแลนเปรตอย่างนี้นะตัวยาวเหมือนงูดินนะยัดแม่นะ โคตรพ่อโคตรแม่มึงเหรอ ฮะมึงไปเชื่อฟังยัดแม่ไปอยู่แก๊งมันยัดแม่มันเป็นโคตรพ่อโคตรแม่มึงเหรอ จำไว้นะกลยุทธ์ที่มึงจะตบหัวและลูบหลังกูนะ คนที่มึงจะเอามานะเดี๋ยวกูส่งคนไปจัดเต็มเลยแบบว่ายัดแม่ทั้งอาหารทั้งเซลล์พันยัดแม่อาหารกินของกูก็ทำกับเนื้อเลือดกูกูคุดปกเลือดสีแดงเนื้อสีขาวแดง ยัดแม่ถ้ามึงกินแบบว่าเนื้อเลือดเนื้อของกูรอดนะ เดี๋ยวแบบว่าเดี๋ยวจะเก็บไว้พิจารณา เย็ดแม่ดงตนเองเย็ดแม่คนตั้งเยอะเย็ดแม่เอาแบบว่าเอาใช้กลยุทธ์จะตบหัวกูนะแบบว่าแม่ของกูคนสะอาดคนขาวคนสวย แบบคนสะอาดกันเป็นอยู่ในบ้านกูแบบสะอาดนะ เย็ดแม่หาตัวดงเปรตอย่างนั้นเย็ดแม่จะมาตบหัวเลยลูบหลังกูอีสัตว์เปรตนั่นเย็ดแม่ต้องไล่ยิงสักทีกันอีกเย็ดแม่ เย็ดแม่ยิงได้ตลอดไปคนอย่างพวกแม่งนี่นะเย็ดแม่ยิงแล้วตาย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 ทุกทีเย็ดแม่ง ไม่เห็นมีเหี้ยอะไรน่ากลัวเลยเย็ดแม่ดงนาคแลนด์ทั้งหมดนั่นน่ะ เย็ดแม่ได้ร่างกูไปใช้เย็ดแม่เอิดขึ้นเย็ดแม่ เอิดเหลิง ไอ้สัตว์อีสัตว์โคแลน เต็มเต็มนะกูด่าแบบเต็มเต็มเลยอะอีสัตว์คอแลน เย็ดแม่ เย็ดแม่เดี๋ยวกูไปหาคลิปนั่นมานะที่ว่า ไอ้แบบว่าที่มึงจะตบหัวแล้วลูบหลังกูไปหาเย็ดแม่คนแบบว่าทรงแลนแบบว่าด้วงแลนที่แม่งดีกว่าแลนโพงที่แม่งเป็นทรงตนเนี่ยนะจำพวกหมาเย็ดแม่นะ ไปหาคลิปมาที่แม่งไปเย็ดลูกหลานนาคแลนของมึงไม่นะกูเอามาแฉนะ ตบหัวลูบหลังมึง เย็ดแม่เคยตายเส้นกับปืนของกูแล้วเย็ดแม่งจะแบบว่า ยังใช้ความปัญญายัดแม่แบบว่าจะตบหัวและลูบหลังกูนะมึงดูร่างเจ้ายัดแม่ขาวๆทั้งนั้นน่ะยัดแม่หัวงอนทั้งนั้นน่ะร่างกูเพอะ นี่มันเจ้าประเทศไทยสยาม อยากกบฏยัดแม่มึงเข้าบิโอ เอาพันชีวิตมึงอะเข้าไปอยู่ในร่างกูแบบว่าในหัวในเซลล์เนื้อกูเลือดสีแดงอะ เอาพันชีวิตก้อนอากาศมึงเข้าไป ยัดแม่ สงครามต่อไปนะ พวกมึงต้องแบบว่าเสมอภาคกันยัดแม่เพราะว่านาคแลนจิตสัมผัสตายตายทุกตัว ยัดแม่ทำมาหาแดก ใครจะสั่งใครนะมึงคอยดูนะยัดแม่นั้นนาคแลนจะเป็นใหญ่กว่าด้วงแลนหรือคนแลนหรือว่าแลนพงจะใหญ่กว่านะมึงคอยดูนะ ในความสุขสบายนะในการทำงานหนักนะ ของแดกของใช้ต่างๆนะ ยัดแม่นาคแลนแม่งเหมือนงูดินนะ จิตสัมผัสตายยัดแม่ ยัดแม่ชอบแบบโกงร่างกูแบบว่านั้นแบบว่านั้นเขาร่างกูไปทำร่างเจ้านะดูขาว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 คอขาวทุกตัว ยัดแม่เดี๋ยวกูหาคลิปแบบว่าจำพวกนี้นะ ใช้กระดอแส้แบบแลนแบบเซลพันไอ้น้ำว่าวแลนไอ้ของแลนจะเป็นสีดำๆนะยัดแม่นะใช่ป่ะ แล้วแบบว่ายัดแม่ ลูกหลานนาคแลนของมันนะยัดแม่แบบว่าแฉยัดแม่แบบว่าแม่ผุดแม่เกิดอะ ไม่ให้มีแต่ความรู้สึกนึกคิดแม้แต่สักนิดเดียวแบบว่ามีระดับมากขึ้นอะ กูให้แม่งตกต่ำตลอดไปผมจำไม่ได้ ยัดแม่ ตัวสวมรอยนะถ้าแม่งเป็นมุสสังเป็นคอแลนระวังโดนเขาตบจริงนะอย่าสวมรอยเป็นกูล่ะกูเด็กตีเอ็มเด็กน้อยจำกูได้ป่ะตาปิดเปีย ที่มึงจับตัวกูไปทำวอนแบบว่าอยากได้พันชีวิตกูสรรพคุณตนกูยัดแม่มึงจำได้ป่ะ ฮะ ยัดแม่ ตั้งกลยุทธ์แบบว่าส่งแลนมาแบบว่านะแบบว่า จะหาคนเย็ดให้กับแม่ของกูตบหัวกูแบบว่านะเย็ดแม่กูคนชั้นสูงสุดนะ เย็ดแม่แบบว่าอย่างนั้นแน่นะแบบว่าต้องถล่มหนักนะต้องส่งลงไปแบบว่าเย็ดดงเนี่ยแม่ดงของนาคแลนนะเย็ดแม่ต้องส่งแลนบุกให้หนักแน่นเย็ดแม่ ต้องบุกให้หนักแน่นสักทีเย็ดแม่ ตัวเรื่องท้ายิงเย็ดแม่ท้าได้ทุกวันจำพวกนักแลน ตัวไงตัวอย่างเนี้ย เย็ดแม่มึงคิดสภาพตัวเนี้ยคอดำปีเย็ดแม่ ยิงทิ้งได้ทุกวันเย็ดแม่ จะตบหัวให้รูปหลังกูเย็ดแม่ระวังตายหมดทั้งหมู่บ้านเหมือนในอดีตแหละ ระวังนะ ระวังนะกูตัดคอทิ้งเย็ดแม่ระวังเลื้อยไกลเดียวพูดมึงเข้าอยู่ในร่างคนมึงอยู่กันดีๆนะ อย่าลืมนะ ความหวังดีของพ่อเฒ่าปลุกเลื่อนกูนั้นเดี๋ยวกูจะเอามาแบบว่ามาเป็นอาวุธทำร้ายพวกมึงเดี๋ยว ชีวิตพันแกมึงจำได้อีกหรือเปล่า ปลุกคืนชีพพวกมึงหยิบพันชีวิตมึงน่ะออกมา ยัดแม่เดี๋ยวยัดแม่ตนเองมีตั้งหลายตัวยัดแม่ตัวที่อยู่นานที่สุดตายระวังนะ ระวังนะยัดแม่นะ ยัดแม่บ้านกูก็ยัดแม่เขาเนื้อเลือดตนเองทำอาหารกิน อบายมุขทุกสิ่งทุกอย่าง หายัดแม่อุปสรรคภาระมาอีกหาศัตรูมาอยู่บ้านกูอีก แบบว่าตั้งประเด็นแบบว่าช่วยเหลือทำงานในบ้านกูแบบว่าจะปกป้องกูได้ยัดแม่ คนอย่างพวกมึงอะนะต้องแบบว่าต้องเขียนแบบฟอร์มในสมัยก่อนตอนกูเล็กๆนะแบบว่าในเรื่องปืนขอเล่นปืน เย็ดแม่ ตายเพราะเขม่ายังจะหน้าด้านเย็ดแม่จะดูแลคนอื่นเย็ดแม่บ้าหรือเปล่า บ้าหรือเปล่าเย็ดแม่ ความรู้สึกนึกคิดเย็ดแม่แบบว่าเย็ดแม่พูดออกมาแต่ละกลยุทธ์กูโมโหแบบว่าอยากจะตบเย็ดแม่แรงๆแบบเต็มกำลังพันชีวิตสักทีเย็ดแม่ตบให้มันเย็ดแม่หัวพังเย็ดแม่ปากฉีกเย็ดแม่ หน้าตบนี่เย็ดแม่คนอย่างพวกมึงนี่นะดักดานนะเย็ดแม่ความรู้สึกนึกคิดแบบว่า ไม่ได้เรื่องนี่เย็ดแม่ ไม่ได้เรื่องเปรตอะไรนิดเดียวเลยเย็ดแม่ ตบหัวลูบหลังกูกับแม่กูเลย หาแบบว่าจะหาแลนมาให้แม่แบบว่ามันเย็ดแม่กูเลย กระดอแลนแบบแส้ น้ำว่าวสีดำๆมาดิ มึงจะทำให้กูแบบว่าตกต่ำใช่ป่ะตกต่ำใช่ป่ะ ใช่ป่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวกูเก็บร่างกูแล้วเย็ดแม่บุกยิงสักทีหนึ่งเย็ดแม่คนเนื้อพันเซลแลนเต็มๆเลยเย็ดแม่เดี๋ยว เนี่ยนะ เปรียบอันนี้นะร่างของกูนะเลือดสีแดงอะนะ ตัวหุ่นยนต์นี่นะ ชอบจริงๆชอบขโมยร่างกูแบบว่านะ คดีเก่ากูยังไม่ได้ตามค่ายนะขโมยร่างแท้กูนะขโมยร่างแม่กูนะ พวกมึงคนอย่างพวกมึงอ่ะจิตสัมผัสตายทำงานไป ทำงานแล้วก็พวกมึงอยากเป็นใหญ่กว่าอยากมีแบบลูกน้องอ่ะ ถ้ามึงบริหารประเทศไทยมึงต้องใช้ร่างพวกนี้แล้วก็เป็นร่างของกู เนื้อเลือดสีแดงน้ำเพเลือดสีแดงเข้าใครเข้าไปคือตายต่อไปคือตายเอาพันชีวิตเข้าไปอยู่แล้วก็ตาย แล้วกูมีแบบว่าความหวังดีของพระเฒ่าปกนะบอกพันชีวิตพวกมึงนะ ตัวยัดแม่มอย่างเงี้ย เผื่อแม่งตายยัดแม่งอยากได้เพราะอิจฉาอยากได้อยากได้อยากได้อิจฉา ยัดแม่งเดี๋ยวกูจะเอาแบบว่ามาเป็นอาวุธฆ่าพวกมึงแบบหยิบพันชีวิตพวกมึงหยิบร่างพวกมึงแบบว่า ตัวมีหลายตัวตัวมีหลายคนนะมีหลายต้นนะแท้ๆมึงอะ แต่บางนะ เย็ดแม่นะถ้ามึงอยากรอดในเย็ดแม่สงครามกลยุทธ์ตรงเนี้ยไปโดนสุดท้าย จะได้กูจะได้หยิบไม่ได้ในชีวิตพันเพราะเท่าปกเรื่อง กูไม่ใช่พิชัยชัยยานะ กูไม่ใช่ไออินไอชินลูกอีหมีควายนั่นนะ กูเด็กน้อยตีเอ็มนะ คุดปกนะ ไอหมาเย็ดแม่พวกนั้นขอแรงทั้งนั้นน่ะ กูคุดปกนะ เย็ดแม่ ซาเปรกที่เหี้ย เย็ดแม่ หาเรื่องตบหัวลูบหลังแม่กูดิ ฮะ เย็ดแม่ ทำตัวให้รอดก่อนทางจิตสัมผัสพันธุ์อะ นึกอึบอับดิ แบบว่าเอาเซลล์พันธุ์กูไปใช้นะ แบบว่ารวมกับพันธุ์ชีวิตใช่ปะ รอดตรงนั้นให้ได้ เย็ดแม่ มึงฟื้นขึ้นมา มึงโดนกูหนักแน่นอีกเดี๋ยว ไม่ต้องแอบ กูเห็นมึงแอบมา เย็ดแม่ มัน 10 ปีแล้ว คนอย่างพวกมึงอะ เย็ดแม่ ในเรื่องปืนอย่าหาเล่นเถอะ ขมงเขม่าฆ่าพันชีวิตทั้งนั้นน่ะ ผิวหนังไหม้เปล่าๆ มึงอย่าหาเล่นเลย มึงแพ้กูตลอดไปเรื่องปืน เรื่องจิตสัมผัส เย็ดแม่ จำไว้นะ หาเรื่องนะ คนอย่างพวกมึงอะ หาเรื่อง จำไว้ ร่างเจ้าประเทศไทย คอไม่ดำ เย็ดแม่ ไปอะ ไม่มีเหี้ยคุยอะ จำปืนกระบอกนั้นไว้ดีนะ ฆ่าแม่พันธุ์ใหญ่สุดได้แล้ว กระดอเกิน กระจอกเกิน แม่พันธุ์ของพวกแม่ง ไป